Hey sup yo winter is in the house โอ้โห <laughs> โอ้โห ไม่ต้องตกใจเลยนะคะคุณผู้ชม เห็นหญิงแย้มมาแบบฮิปสเตอร์แล้วก็ดู winter ขนาดเนี้ยเพราะว่าตอนนี้ลมหนาวพัดมาแล้ว แต่ลมหนาวไม่ได้พัดพาความหนาวเย็นมาอย่างเดียวนะคะ แต่ว่าเขาพัดพาความชุ่มชื้นของผิวของเราออกไป และที่สำคัญค่ะ หน้าหนาวแบบนี้นะคะ คนจะรู้สึกว่าเฮ้ยอากาศเย็นมากเลย แดดก็คงจะไม่ทำร้ายผิวของเราอย่างแน่นอน ยืนหันหน้าให้แดดค่ะ จนลืมไปนะคะว่าจริงๆแล้วรังสี UV เท่ากับเวลาที่เราออกแดดตอนหน้าร้อนค่ะ โอ้ยหน้าดำปิดปีถ้าเกิดมัวแต่แต่งตัวฮิปสเตอร์สวยเก๋ขนาดนี้จนลืมดูแลผิวหน้าของเราไป ผิวของคุณอาจจะลอกเป็นขุยเหมือนกระดาษทิชชู่สีชมพูที่แจกตามงานวัดก็ได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครที่กำลังมีปัญหาผิวหมองคล้ำดำมืดเป็นฟ้าก่อนฝน ขาดน้ำขาดความกระจ่างใสขาดความชุ่มชื่น จะต้องร้องขอกันอย่าง crazy นั่นก็คือ CASEY Brightening Serum เจ้า CASEY Brightening Serum เนี่ยนะเขาเนี่ยจะช่วยในเรื่องของความกระจ่างใสของผิวเรานั่นเองค่ะพูดง่ายๆว่าใครหมองคล้ำอยู่นี่จะแบบปิ๊งปังขึ้นมาเหมือนเปิดไฟเลยนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดจาก pantothenic acid ที่จะช่วยยับยั้งการทำงานของเอนไซม์ tyrosinase นะคะ ซึ่งก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยนะลดการสร้างเม็ดสีเมลานินเวลาที่เราโดนพวกรังสี UV ต่างๆ นานานั่นเองค่ะ ผิวของเราก็เลยดูกระจ่างใสขึ้นมาเท่านั้นไม่พอนะคะ ในเรื่องของความกระจ่างใสเราให้อันดับหนึ่งแล้วค่ะ แต่เขามีวิตามิน B5 ซึ่งช่วยฟื้นฟูผิวของเราให้แข็งแรงนั่นเองค่ะ ใครผิวพังผิวเละผิวอ่อนแอมานะคะโดนวิตามิน B5 เข้าไปเนี่ยรับรองว่าเป๊ะปังอลังเวอร์อย่างแน่นอน แล้วก็ใครเป็นสิวอยู่เนี่ยเขายังมีคุณสมบัติช่วยในการรักษาสิวของเราด้วยเพราะว่าเขาช่วยลดการอักเสบนั่นเองเท่านั้นไม่พอค่ะ เขายังมี Bio Zinc เป็นที่รู้กันดีอยู่นะคะว่าเขาเป็นสารที่ช่วยต่อต้านอนุมูลอิสระนั่นเองค่ะ จะช่วยให้ผิวหน้าของเราเนี่ยไม่เกิดริ้วรอยก่อนวัยนั่นเองค่ะ แล้วแถมยังช่วยต่อต้านแบคทีเรีย ปรับสมดุลให้ต่อมไขมันบนใบหน้าของเราเนี่ยทำงานเป็นปกติ ดังนั้นหน้าแห้งก็ใช้ได้หน้ามันก็ใช้ดีวู้แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องกลัวในเรื่องของสารปนเปื้อนหรือว่าสารที่ทำอันตรายต่อใบหน้า อย่างเช่นพวกไฮโดรควิโนนปรอทสเตียรอยด์แอลกอฮอล์ต่างๆ ไม่มีเลยนะคะ ดังนั้นผิวใครที่แพ้ง่ายก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะคะ เพราะว่าผิวแย้เนี่ยแพ้ง่ายมากค่ะหน้าบางมากเลยนะคะ ก็สามารถใช้ได้ไม่ระคายเคืองค่ะ สามารถใช้ได้ทุกวันเลยนะคะ ทั้งเช้าแล้วก็เย็นก็คือใช้เป็นขั้นตอนแรกก่อนที่เราจะลงสกินแคร์อื่นๆนั่นเองนะคะ และเป็นข่าวดีสำหรับคนที่แต่งหน้าจัดเหมือนหญิงแย้นะคะ ก็คือนอกจากจะเป็นมิตรกับสกินแคร์แล้ว ยังสามัคคีชุมนุมกับเครื่องสำอางอีกต่างหากเรียกว่าคนที่แต่งหน้าจัดแต่งหน้าแน่นแบบหญิงแย้เนี่ยจะต้องร้องว้าว ครอบจักรวาลบาตาไทยขนาดเนี้ยราคาเพียง 290 บาทเท่านั้น เห็นของดีควรค่าแก่การจับจองเป็นเจ้าของขนาดเนี้ยอย่าปล่อยรอช้าให้ย่ายาวอยู่เลยค่ะ รีบติดต่อไปยังช่องทางการจำหน่ายที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้ได้เลย หน้าขาวใสเด้งเปล่งออร่าท้าลมหนาวด้วย CASEY Brightening Serum ขวดเนี้ย ดีงามสามย่านแน่นอน